เปิดค่าการมองเห็นรายงานตัวตนด้วยคลิปยาวจ้า ทักทายเพื่อนๆก่อนไปทำงานอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวพาเพื่อนๆออกมาย่างชมบรรยากาศข้างนอกกับหิมะตกเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแหน่ค่ะว่า ตอนนี้เป็นจั่งไดแม่เหมียวออกมาวอร์มรถค่ะ มื้อนี้ไปทำงานเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งหิมะกำลังตกลงมาใส่หัวแม่เหมียวนะคะบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่แม่นบ่หนาวเด้อจ้าว่าออกมาแป๊บเดียวขี้คร้านจ้ะ มาเบิ่งค่ะว่าเป็นจั่งได เบิ่งแหน่หิมะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศหิมะไปก่อนเด้อจ้าเด้ออย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวเอ่อเซ็งหิมะเด้ออยู่เป็นหมู่กันซะก่อนเบิ่งคลิปไปนำกันกับแม่เหมียวซะก่อนค่ะ แม่เหมียวพาย่างชมบริเวณนะเบิ่งแหน่ค่ะว่าเป็นจั่งใด ตาสะออนบ่ค่ะ หิมะตกขาวใหม่ๆจ้าหิมะตกขาวใหม่ๆเอาบรรยากาศ เอ่อเย็นสบายหิมะขาวๆมาฝากจ้ะก่อนไปทำงาน สดชื่นค่ะ ออกมาหายใจเอาอากาศเต็มปอดจ้ะเสื้ออันกันหนาวผืนหนาๆก็บ่ใส่ค่ะ เอาความเย็นซะก่อนในบ้านมันอุ่นเด้ ในบ้านมันอุ่นจ้ะแม่เหมียวก็เลย อันออกมาเปลี่ยนอากาศแน่ออกมาเสียบรถนั่นละออกมาแล้วแฟนเราก็เสียบแล้วค่ะ บรรยากาศเก่าๆค่ะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเก่าๆค่ะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศเดี๋ยวใกล้สิหยุดรอบหน้าแม่เหมียวก็สิชวนแฟนจัดไฟหน้าบ้านแล้วค่ะสิได้มีแสงสว่างสิได้ให้หน้าบ้านงามแน่เนาะค่ะเนาะเบิ่งแน่ค่ะ เบิ่งแน่อันนี้รถลูกสาวจ้ะรถพี่นิว เนาะค่ะเนาะแล้วอันนี้ก็ เป็นรถ สาวน้อยค่ะ สีน้ำเงินตัวนี้ค่ะ ให้โชคอยู่เด้อจ้างวดเมื่อกี้ให้โชคอยู่จังใดกะแม่เหมียวขอเข้าบ้านกันเด้อจ้า เพื่อนๆไปแล้วค่ะ ชมหิมะแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ